ในแผนที่โลกยุคล่าอาณานิคม เกือบทุกดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกย้อมด้วยสีของมหาอำนาจยุโรป แต่มีเพียงชื่อเดียวที่ยังคงเป็นอิสระ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้เราจะพาคุณกลับไปในช่วงเวลาที่โลกกำลังเดือดระอุ ชาติใหญ่ออกล่าอาณานิคมเพื่อขยายอำนาจ ขณะที่บ้านเมืองรอบข้างของเรา ถูกกลืนหายไปทีละแห่ง แต่สยามกลับรอดพ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศของเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร คำถามคือ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นโชคชะตาหรือเป็นยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่หลังม่านการเมืองโลก วันนี้คุณจะได้ฟังทุกเหตุผล ทุกปัจจัย และทุกความจริงที่ทำให้สยามยังคงยืนอยู่ได้ ในวันที่ทั้งภูมิภาคร่วงหล่นลงทีละประเทศ ในหน้าประวัติศาสตร์โลกช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า คือยุคที่มหาอำนาจยุโรปต่างออกเดินเรือแสวงหาประเทศใหม่เพื่อยึดครอง ขยายอาณาจักรและช่วงชิงทรัพยากร โลกทั้งใบถูกแบ่งด้วยแรงผลักของลัทธิล่าอาณานิคม เกือบทุกพื้นที่ของเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ ถูกวาดเส้นพรมแดนขึ้นใหม่โดยไม่สนว่าผู้คนในภูมิภาคนั้นจะรู้สึกอย่างไร ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคที่เคยเป็นเส้นทางการค้าคึกคักมาตั้งแต่ยุคสุวรรณภูมิ ถูกมหาอำนาจยุโรปเข้ายึดครองทีละแห่ง พม่าอยู่ใต้อังกฤษ เวียดนาม ลาว และกัมพูชา อยู่ใต้ฝรั่งเศส มาเลเซีย สิงคโปร์ อยู่ใต้สหราชอาณาจักร อินโดนีเซียอยู่ใต้เนเธอร์แลนด์ ฟิลิปปินส์อยู่ใต้สเปน ก่อนถูกเปลี่ยนอำนาจเป็นของสหรัฐอเมริกา แต่ในแผนที่ที่ถูกย้อมสีเหล่านั้น มีจุดหนึ่งที่ยังคงเด่นชัด และยังคงรักษาอำนาจอธิปไตยของตัวเองได้อย่างน่าประหลาดใจ จุดนั้นคือ สยาม ประเทศที่ไม่เคยถูกปกครองโดยเจ้าอาณานิคม ไม่เคยมีผู้ว่าการยุโรปมาบริหาร ไม่เคยต้องสู้สงครามปลดแอกหลังการถูกยึดครอง แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านแทบทุกแห่ง คำถามที่โลกยังคงตั้งมาจนถึงปัจจุบันคือ ทำไมสยามรอด ทำไมสยามไม่ถูกยึด ทั้งที่กำลังก็ไม่ได้เข้มแข็งเท่าชาติตะวันตก เกิดอะไรขึ้นในช่วงร้อยปีนั้น ที่ทำให้สยามคงอยู่ได้ในฐานะชาติเอกราช คำตอบเหล่านี้ไม่ได้มีแค่เหตุผลเดียว แต่เป็นเครือข่ายของปัจจัยจำนวนมาก ที่ค่อยๆสานกัน จนกลายเป็นภูมิคุ้มกันทางประวัติศาสตร์ ที่ปกป้องสยามไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นเหมือนประเทศอื่น และวันนี้เราจะพาคุณย้อนอดีตไปสำรวจเหตุผลเหล่านั้นไปทีละข้อ ตั้งแต่เบื้องหน้าที่คนส่วนใหญ่รู้ จนถึงเบื้องหลังที่ตำราไม่ค่อยเล่า วิเคราะห์อย่างลึกซึ้งที่สุดเพื่อให้เข้าใจว่า การรอดของสยามนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน และเป็นบทเรียนทางการทูตที่โลกยังกล่าวถึงจนปัจจุบัน
ภูมิรัฐศาสตร์ สยามตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ยุโรปต้องการให้เป็นรัฐกันชน ในยุคที่อังกฤษและฝรั่งเศสขยายอำนาจเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสองฝ่ายต่างมีเหตุผลที่ไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามได้ดินแดนเพิ่ม เพราะดินแดนคือพลังทางเศรษฐกิจ ทางทหาร และยุทธศาสตร์การเดินเรือ ลองนึกภาพแผนที่ในยุคนั้น อังกฤษยึดอินเดีย พม่า และมาลายู ฝรั่งเศส ยึดยวน ลาว และกัมพูชา หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยึดสยามได้ อีกฝ่ายจะเสียเปรียบอย่างมหาศาล จึงเกิดสถานการณ์ที่น่าสนใจมากนั่นคือ ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส ต่างต้องการให้สยามอยู่เป็นกลาง เพราะถ้าสยามถูกยึดโดยฝรั่งเศส อังกฤษจะถูกบีบอัดตั้งแต่พม่าลงมาถึงมาลายู ไม่มีพื้นที่กันชน หากสยามถูกยึดโดยอังกฤษ ฝรั่งเศสก็จะถูกปิดเส้นทางในอินโดจีนเช่นกัน ดังนั้น แม้ยุโรปจะแข็งกร้าวเพียงใด แต่พวกเขาไม่อยากให้สยามเป็นของใครทั้งสิ้น นี่คือโชคทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญมาก ซึ่งเพื่อนบ้านไม่มี แต่โชคเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ หากสยามไม่รู้จักเล่นเกมมหาอำนาจ ก็อาจถูกยึดได้ง่ายเหมือนกัน สอง เกมการทูตอันแยบยล สยามรู้วิธี คุยกับทุกฝ่าย แต่ไม่เป็นลูกใคร นี่คือหัวใจที่แท้จริงของการรอดจากอาณานิคม สยามไม่เคยเลือกเข้าข้างชาติใดชาติหนึ่งแบบเต็มตัว แต่เลือกนโยบายที่เรียกว่า การทูตสมดุลมหาอำนาจ หรือ Balance of Power ความหมายคือ ทำอย่างไรให้ยุโรปสองฝั่ง ไม่เชื่อว่าตนเสียเปรียบ หากสยามยังคงอยู่เป็นกลาง ผลคือ สยามต้องเจรจากับอังกฤษ เจรจากับฝรั่งเศส เปิดการค้าให้ทุกชาติ รับที่ปรึกษาชาวต่างชาติเข้ามา แต่หลายสัญชาติเพื่อไม่ให้ชาติเดียวผูกอำนาจ ใช้สนธิสัญญาเพื่อซื้อเวลาในการปฏิรูป สร้างภาพลักษณ์ว่า สยามเป็นประเทศที่เจรจาได้ ไม่ต้องใช้กำลังยึด เมื่อสองมหาอำนาจเห็นว่าสยามไม่ใช่ประเทศที่สร้างปัญหา ไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นผู้เล่นที่มีเหตุผล พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้ายึดสยาม นี่คือหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สยามรอด สาม การยอมเสียบางส่วนเพื่อรักษาทั้งประเทศ กลยุทธ์ที่หลายคนไม่อยากพูดถึง สยามไม่ได้รอดมาแบบง่ายๆ มีช่วงเวลาหลายครั้งที่สยามต้องเจอแรงกดดันอย่างหนักจากมหาอำนาจ โดยเฉพาะฝรั่งเศส เหตุการณ์เช่นการเสียดินแดนลาวฝั่งซ้ายเหมง การเสียดินแดนจำปาสัก การเสียดินแดนกัมพูชา การเสียดินแดนมาลายูด้านเหนือให้สหราชอาณาจักร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสยามรู้ว่า ถ้าขัดขืนเต็มที่ มหาอำนาจจะมีข้ออ้างในการใช้กำลังทหาร และหากสู้จริงๆ สยามก็คงแพ้อย่างราบคาบ ดังนั้น สยามต้องเลือกในสิ่งที่เจ็บน้อยที่สุดคือ ยอมเสียเพื่อรักษาเอกราชของประเทศโดยรวม นี่คือการตัดสินใจที่ยากที่สุดในเชิงประวัติศาสตร์ และเป็นสิ่งที่ผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์อย่างลึกซึ้ง เพราะดีกว่าเสียเอกราชทั้งประเทศ หลายคนอาจรู้สึกเจ็บปวดเมื่อพูดถึงดินแดนที่เคยเป็นของสยาม แต่หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือการคำนวณเพื่ออนาคตของชาติ ที่ทำให้สยามคงอยู่ได้อย่างแท้จริง
สี่ การปฏิรูปสยามอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนประเทศทั้งระบบก่อนยุโรปจะมองว่าล้าหลังเกินไป ยุโรปใช้เหตุผลว่า ประเทศล้าหลังจึงควรถูกปกครอง ในการยึดอาณานิคม สยามรู้ทัน และเริ่มรีบปฏิรูปเพื่อให้ยุโรปมองว่าสยามเป็นประเทศที่มีความเจริญพอที่จะปกครองตนเองได้ รัชกาลที่ สี่ ถึงรัชกาลที่ ห้า เริ่มปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่แบบไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่ การยกเลิกระบบไพร่ทาส ปฏิรูประบบศาล ปฏิรูประบบราชการ สร้างกองทัพแบบใหม่ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ พัฒนาเมืองหลวงให้ทันสมัย ส่งคนไทยไปเรียนยุโรป และนำเทคโนโลยีใหม่เช่น รถไฟ ไฟฟ้า โทรเลขเข้ามา ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนภาพสยามใหม่ทั้งประเทศ ยุโรปจึงมองว่าสยามไม่ใช่ประเทศป่าเถื่อนที่ต้องถูกปกครอง แต่คือประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างน่าจับตามอง นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สยามรักษาเอกราชได้ในยุคล่าอาณานิคม ห้า รัฐรวมศูนย์เข้มแข็ง ไม่แตกเป็นรัฐย่อยเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน จุดอ่อนของหลายประเทศที่ถูกยึดคือ รัฐอ่อนแอภายใน ดังเช่น เวียดนามแตกเป็นหลายอาณาจักร ลาวแยกเป็นหลายแคว้น กัมพูชามีสงครามภายในเรื้อรัง พม่ามีปัญหาชนกลุ่มน้อยจำนวนมาก
เมื่อประเทศไม่เป็นปึกแผ่น ฝรั่งจึงสามารถอ้างว่า เข้ามาปกป้อง หรือเข้ามาจัดการความไม่สงบ ซึ่งแท้จริงคือการยึดอาณานิคม แต่สยามแตกต่างออกไป สยามมีระบบกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชย์ อำนาจรวมศูนย์ ระบอบบริหารราชสำนักที่เข้มแข็ง หัวเมืองที่ยังอยู่ใต้บังคับบัญชา ระบบเกณฑ์ทหารแบบโบราณที่ยังใช้งานได้อยู่ ดังนั้น แม้สยามจะล้าหลังทางเทคโนโลยี แต่รัฐมีเสถียรภาพภายในสูงกว่าเพื่อนบ้าน ยุโรปจึงไม่สามารถอ้างเหตุผลว่า สยามไร้ความสามารถในการปกครองตนเองได้ง่ายๆ หก เศรษฐกิจที่ยุโรปต้องพึ่ง สยามเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของโลกยุคนั้น สินค้าไทยในยุคนั้นเป็นที่ต้องการของยุโรปอย่างมาก โดยเฉพาะข้าว ไม้สัก ดีบุก และยางพารา สยามเป็นหนึ่งในผู้ผลิตข้าวที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุโรปจึงตระหนักว่าการมีสยามเป็นมิตรทางการค้าจะดีกว่า เพราะหากยุโรปเข้ายึดสยาม ต้องรับภาระในการบริหาร อาจเกิดความไม่สงบ ทำให้ผลผลิตหยุดชะงัก และเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ดังนั้น สยามที่มิตรคุยง่าย มีค่ามากกว่าสยามที่ถูกยึดครอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สยามรอดมาได้
เจ็ด ผู้นำสยามมีวิสัยทัศน์ การรอดของประเทศขึ้นอยู่กับความเข้าใจโลกของคนบนยอดพีระมิด ปัจจัยสำคัญที่สุดคือคุณภาพของผู้นำในยุคสมัยที่สยามเผชิญภัยจากจักรวรรดิยุโรป รัชกาลที่สามทรงระมัดระวังการติดต่อกับตะวันตก แต่เตรียมรับการเปลี่ยนแปลง รัชกาลที่สี่ทรงมีวิสัยทัศน์เข้าใจโลกยุคใหม่อย่างยิ่ง ทรงศึกษาความรู้ตะวันตกด้วยพระองค์เอง รัชกาลที่ห้าทรงเดินทางไปยุโรป เจรจากับราชวงศ์หลายประเทศ สร้างภาพลักษณ์ประเทศที่มีเกียรติและทันสมัย ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และความรู้กว้างขวาง คือรากฐานสำคัญที่สุดของการรอดจากลัทธิล่าอาณานิคม เพราะผู้นำเหล่านี้รู้เสมอว่า การรอดของสยามต้องอาศัยการปรับตัวมากกว่าการใช้กำลัง และเพราะความเข้าใจเช่นนี้ สยามจึงไม่ถูกยึด แม้ในวันที่มหาอำนาจยุโรปกำลังพยายามล้อมรอบทุกทิศ ความจริงที่หลายคนไม่รู้ สยามรอดเพราะทั้งเก่งและโชคช่วย การรอดของสยามไม่ใช่เรื่องฝีมือเพียงอย่างเดียว และไม่ใช่เรื่องโชคอย่างเดียว แต่คือการผสมกันระหว่าง ผู้นำที่มองเห็นไกล ระบบราชการที่เข้มแข็ง การทูตระดับสูง การปฏิรูปภายใน เศรษฐกิจที่ยุโรปต้องพึ่ง ภูมิศาสตร์ที่เป็นกันชน การยอมเสียพื้นที่บางส่วนอย่างเจ็บปวด ทั้งหมดนี้รวมกันจนเกิดเป็นคำตอบเดียวคือ สยามคือประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตก นี่คือเรื่องจริงที่ทำให้โลกยังคงตั้งคำถามจนถึงทุกวันนี้ว่า สยามทำได้อย่างไร ในวันที่ทั้งโลกแทบไม่มีใครรอด และนี่คือสิ่งที่คุณได้ฟังทั้งหมดในวันนี้ เรื่องราวแห่งการอยู่รอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เอเชีย เรื่องราวการรอดพ้นจากลัทธิล่าอาณานิคมของสยาม ไม่ใช่แค่บทเรียนทางประวัติศาสตร์ แต่คือหลักฐานของปัญญา ผู้นำ และการมองการไกล ที่ช่วยให้ประเทศเล็กๆ แห่งนี้ อยู่รอดท่ามกลางมหาอำนาจ ที่พร้อมกลืนทุกอย่างเข้าไปในกำมือ สยามรอด เพราะเราเรียนรู้ที่จะปรับตัว เรียนรู้ที่เจรจา และเรียนรู้ที่จะปกป้องในสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ เอกราชของชาติ ขอบคุณที่รับฟังย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ที่เราจะพาคุณกลับไปค้นความจริง ที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย